ด้วยมูลค่าทางการตลาดของเครื่องสำอางในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา มีมูลค่ารวมสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท และมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง รวมถึงกระแสนิยมวัฒนธรรมและสินค้าเกาหลี ซึ่งนับวันจะมีบทบาทมากขึ้นในการดำเนินชีวิต จึงเป็นที่มาของ Kongju Lapboratory บริษัทจัดจำหน่ายเครื่องสำอางและอาหารเสริมสุขภาพ ภายใต้แบรนด์ Kongju Lapboratory และแบรนด์คุณภาพสูงในเครือ ที่ให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นหลัก ในราคาที่ทุกคนสัมผัสได้ Kongju Lapboratory เกิดจากการรวมตัวของ Kongju คลินิก คลินิกเสริมความงามโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัด และการดูแลรักษาสภาพผิวหน้าให้แลดูอ่อนกว่าวัย ที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มคนไทยและคนไทยในต่างประเทศ สกินเทคอินเตอร์โปรดักต์ บริษัทผลิตเครื่องสำอางที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอฟ ดี เอ เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์ดังมากมาย ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงอีกหลาย ๆ ประเทศในอเมริกาและยุโรป จนได้รับการรับรองมาตรฐานในการผลิตสินค้าออร์แกนิกอย่างถูกต้อง และเป็นทางการ จากองค์การ ซี ซี พี บี หรือ Consorzio per il Controllo dei Prodotti Biologici Corporation ประเทศอิตาลี แน่นอนว่าด้วยมูลค่าทางการตลาดที่มากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี Kongju Lapboratory มองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้จากธุรกิจนี้ และอยากแบ่งปันโอกาสให้แก่ผู้ที่สนใจอยากลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ไม่มีประสบการณ์ และไม่ทราบว่าจะเริ่มธุรกิจในตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลนี้อย่างไร เราจึงเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจร่วมธุรกิจไปกับเรา โดยแบ่งเป็น สาม รูปแบบให้เหมาะสมกับมูลค่าการลงทุน รูปแบบที่ หนึ่ง ตัวแทนจำหน่าย รับสินค้าไปจำหน่ายโดยได้รับส่วนลด ลดหลั่นตามปริมาณการสั่งซื้อ เหมาะสำหรับนักเรียน นักศึกษา แม่บ้าน ที่ต้องการทำเป็นอาชีพเสริม หรือผู้ที่สนใจร่วมธุรกิจที่ประกอบธุรกิจกิจการร้านจำหน่ายเครื่องสำอาง โดยมีหน้าร้านเป็นของตัวเองอยู่แล้ว รูปแบบที่ สอง ผู้แทนจำหน่าย สำหรับผู้ที่สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอย่างจริงจัง มีการตกแต่งร้านค้าในคอนเซ็ปต์ตามที่บริษัทกำหนด จึงจะทำให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุดและชัดเจน โดยผู้แทนจำหน่ายสามารถเลือกประเภทเฟอร์นิเจอร์ และรูปแบบโลโก้ของบริษัทได้ด้วยตัวเอง เพื่อให้เหมาะกับสถานที่ขนาดของพื้นที่และงบประมาณ ในราคามาตรฐาน พร้อมบริการติดตั้งให้ถึงสถานที่จริง โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาการขายอย่างใกล้ชิด รูปแบบที่ สาม ผู้แทนจำหน่ายสินค้าและบริการ สำหรับผู้ที่สนใจร่วมลงทุนอย่างจริงจัง โดยได้รับผลตอบแทนสูงสุด มีการตกแต่งหน้าร้านแบบร่วมสมัย ตามรูปแบบที่บริษัทกำหนด โดยแบ่งพื้นที่สำหรับการจัดจำหน่ายสินค้า และให้บริการเสริมความงามเป็นสัดส่วน ซึ่งมีรูปแบบการบริการที่เป็นรูปแบบเฉพาะของ Kongju Lapboratory พร้อมทีมงานผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำปรึกษาทั้งทางด้านธุรกิจ ผลิตภัณฑ์ และการให้บริการ ช่องทางการตลาด ในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่รู้จัก เรามุ่งเน้นให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงคุณภาพของสินค้าที่เห็นผลชัดเจน ภาพลักษณ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ระดับสูง แต่สามารถเข้าถึงได้ง่ายเป็นหลักสำคัญ เราจึงได้คัดเลือกพรีเซนเตอร์ ซึ่งเป็นบุคคลที่สามารถเป็นตัวแทนของผู้ใช้จริง สัมผัสและจับต้องได้จริง เป็นตัวแทนนำเสนอสินค้าสู่สาธารณชน เช่น คุณป๊อย จิริสาดิษยบุตร สาวสังคมวัย สี่สิบสาม ปี ที่ครองความสาวสวยสดใส และผิวพรรณที่ firm ได้ดุจสาววัยแรกรุ่น จนได้รับสมญานามว่าสาว สองพัน ปี คุณเหน่งเหน่ง ธิดาหวังดำรงเวช ตัวแทนสาวสวยนักธุรกิจหญิงยุคใหม่ ทายาทบริษัทผู้นำเข้ารถซุปเปอร์คาร์แบรนด์ดังในไทย ที่เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริง และกล้ารับรองว่าเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับสูง ไม่เพียงเท่านี้ บริษัทยังได้เตรียมแผนและทีมงานมืออาชีพ ที่มีศักยภาพสูงในการโปรโมทสินค้า ให้เป็นที่รู้จักในสื่อคุณภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ในนิตยสารชั้นนำ รายการโทรทัศน์ รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทั้งปัจจุบันและในอนาคต ทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักสามารถขายตัวเองได้ การเริ่มธุรกิจกับ Kongju Laboratory เป็นแค่เรื่องง่ายๆ โดยเริ่มจากเงินเพียงหลักหมื่น ภาพลักษณ์ที่ดีของแบรนด์ภายใต้ตราสัญลักษณ์เดียวกับ Kongju คลินิก คลินิกความงามชั้นสูง ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มีความน่าเชื่อถือ ในแง่ของความปลอดภัย และเป็นนวัตกรรมชั้นสูงจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อีกทั้งชื่อเสียงในการเป็นโรงงานคุณภาพมาตรฐานสากลของ Skin Tech Inter Product รวมถึงการออกแบบแพ็กเกจสินค้า และร้านค้าที่ทันสมัย ส่งผลทำให้คุณภาพและภาพลักษณ์ของสินค้า ภายใต้แบรนด์ Kongju Lapboratory เป็นสินค้าคุณภาพมาตรฐานสูง ที่สามารถตอบโจทย์ทุกปัญหาในการดูแลสุขภาพผิวพรรณได้อย่างลงตัว ง่ายต่อการตอบรับจากผู้บริโภคที่คาดหวังกับผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง ใช้แล้วเห็นผลและปลอดภัย จึงทำให้ผู้ร่วมลงทุนเริ่มต้นธุรกิจกับเรา สามารถจำหน่ายสินค้าได้อย่างง่ายดายและคืนทุนอย่างเร็วในที่สุด